ใช้อีกแล้ว
โอ้โหมีที่เก็บหลังเอาไว้เก็บหมวกกันน็อก เปิดได้ด้วยเติมน้ำมันเหรอครับตรงนั้น
อ๋อไว้ชาร์จแบตครับ
โอ้ที่ชาร์จแบตเหมือนที่เติมน้ำมันเลยนะครับแหม
แล้วก็ยังมีตำแหน่งชาร์จแบตอีกจุดนะครับคือข้างล่างตรงนี้ฮะ
โอ้ข้างใต้
นี่ครับ
โอ้ มีจุดชาร์จอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วไอ้คันนี้ระบบไฟเฟยมีไหมครับตรงแต่ไฟลงไฟเลี้ยวครบไหมครับเดี๋ยวไม่งั้นตำรวจเล่นนะครับ ที่เห็นกระจกมองหลังไม่มีแล้วเนี่ย
ก็เพิ่งมาบอกแกไม่รู้เลยหรอก
โอ้ยตำรวจซิลนะครับเนี่ยกระจกมองหลังไม่มีเนี่ยเห็นอยู่เนี่ย ไฟบงไฟเบรกไฟหน้ามีไหมครับเนี่ย
ไปได้แล้วนี่ครับเรามีไฟเลี้ยว
ไหนครับเลี้ยว
<laughs> ไม่ติด
<laughs> เปิดยังครับเปิดยัง
ทำไมมันไม่เปิดครับ
โอ้ยเปิดผิดปุ่มไหมครับอ๋อไฟหน้ามีโอ้ ไฟเลี้ยวเปิดถูกไหมครับเนี่ยเคยขับมอเตอร์ไซค์ไหมครับเนี่ย
เปิดครับแต่มันไม่ติดนะครับพี่น้อง
โอ้เหรอครับสงสัยแบตอ่อนแล้วมั้งครับเพราะยังไม่ได้ชาร์จใช่ไหมครับ แต่ครับแต่มีไหมครับ
นี
โอ้นึกว่าดังทั้งคันยกเว้นแต่
่
โอ้ครับครับครับโอ้ คันนี้ใช้ค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไม่ทราบเลย
โอ้ไม่ทราบครับงบบานปลายมากจนลืมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ครับครับครับ อย่างว่าครับเอาซากเก่ามาทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เอาอีกสักรอบไหมครับ
ไม่เป็นไรครับทำไปเก็บแล้ว
เอาอีกสักรอบครับก่อนฟ้าจะมืด โอ้ยระวังนะครับเดี๋ยวหัวใจจะวายความเร็วสูงมาก โอ้มีไฟท้ายด้วย ไปลิบๆเลย
พอครับอายเขา อะไร